วันนี้เวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพราน มะซับรี มะสา และอาสาสมัครทหารพราน อายือมิงดือแระ เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 4503 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด โดยนำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่มีระเบิดติดอยู่ มาจอดบริเวณข้างกำแพงวัดชัยรัตนาราม ซึ่งอยู่ใกล้กับกองร้อยทหารพรานที่ 4503 หมู่ 3 ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อช่วงเช้าวันนี้ แล้วเข้ารับการรักษา ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ แก่เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายเป็นล้นพ้น